ประจำปี 2567 ครับ โดยท่านอนุพงษ์ สุขสมนิตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับ กราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ และเรียนเชิญท่านรองอภิศักดิ์ แซ่จึงครับ ในนามของ อบจ. ศรีสะเกษเราครับ มอบทุนสนับสนุนสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ โดยท่านผู้ว่าของเราให้ความกรุณาเป็นผู้แทนด้วย ร่วมเป็นเกียรติด้วยนะครับ ในการรับมอบครับ หลังจากนั้นครับ การแข่งขันเรือ เอา โอ้ เอาละบอก ว่าใจนางเบิ่งอยู่ เอาดูเลยครับ เอาเชียร์กันนะ กองเชียร์ครับ เสียงปรบมือกันหน่อย
ครับ ขออนุญาตครับ เรือออกมาแล้วครับ เป็นคู่เปิดสนามครับ พี่น้องชาวอำเภอราษีไศลครับ มาดูสิว่าร่องน้ำสีแดงในนามของอีแหลวลอดฟ้า หรือร่องน้ำสีน้ำเงินในนามของเจ้าแม่คำแสน คำแสน คำแสน จังหวัดตาก เอาละเว้ย เอาละเรือวัด เรือวัดปะทะเรือโรงพยาบาล ใครอยู่ ใครบอก ใครไป เริ่มสับขึ้นมา สับขึ้นมา เอายังไง
เรียนเชิญท่านผู้ว่าของเราร่วมกับหัวหน้าส่วนครับ ถ่ายภาพตรงนี้นิดหนึ่งครับ ก่อนจะไปเยี่ยมชม